ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านมังงะเรื่องเจียงเสี่ยวฟานขอทานสุดเทพทูนะครับ ใครที่อยากอ่านก่อนใครก็ไปอ่านได้ที่เพจ หัดแปลทำงงนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เพจเอาไว้ให้ใต้คลิป เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ไปรับชมกันเลยครับ เจ้านี่คิดจะกัดข้าอย่างนั้นเหรอ อย่า พุ่ง อะไรกัน เอ็ง เออ เออ แย่ชะมัด เจ้าหมาบ้านี่ มันเล่นด้วยยากซะจริงๆ ไม่ไหวแล้ว นี่เขา เขามีพลังซ่อนอยู่ขนาดไหนกัน เสี่ยวฟาน ข้าคิดไว้อยู่แล้วว่า เจ้าต้องทำได้สักวันหนึ่ง จะต้องยิ่งใหญ่แน่ๆ เอ๊ะ นี่ข้าอยู่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน แล้วเจ้าเป็นใคร เสี่ยวฟาน นี่เจ้าลืมข้าแล้วเหรอ นี่เจ้าอาจารย์อะเดเดหยวนเหอ ในที่สุดข้าก็ได้กลับสักที ข้าขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นของวังน้ำแข็งของเจ้ามากเลย ปิงซิน ข้าขอขอบคุณเจ้ามากเลย ที่ได้ต้อนรับข้าเป็นอย่างดี เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เอ๊ะ หากไม่ใช่เพราะข้าโชคดี ไม่รู้ว่าข้าจะตายไปแล้วกี่ครั้ง เจ้าไม่ได้สนใจข้าเลย มันสายไปแล้วที่พวกเราจะจับมือกัน เชอะ เอ๊ะ ศิษย์น้องปิงซิน บอกลากันคราวนี้ ข้าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้พบกับเจ้าอีกครั้ง ข้าคงคิดถึงเจ้ามากแน่ๆ ไม่ต้องห่วง ต้องมีโอกาสได้แน่ที่เราได้พบกันอีก ที่วังน้ำแข็งแห่งนี้ เรายินดีต้อนรับเสมอ เอ๊ะ ปิงซิน เอ๊ะ ปิงซิน ข้ามาที่นี่เพื่อมาหาหัวใจของข้าที่ขาดหายไป แหวะ หัวใจของข้า เซี่ยกงซี ข้า ข้ามาที่นี่เพื่อส่งสหายของข้าเท่านั้น ไม่ได้ต้องการพบกับเจ้า นั่นหยวนเหอ นี่ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะอยู่ที่นี่ด้วย เย่ เสี่ยกงซี เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ข้าเหรอ ข้านั้นมาตามเสียงเรียกของหัวใจของตัวข้าเอง น่าสงสัยนะ เนี่ยข้าว่าข้าต้องอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องเป็นซิงปิงซิง นี่เสี่ยวฟาน เจ้าบอกว่าเจ้าจะปกป้องปิงซินไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ ปกป้องงั้นเหรอ สหายของเจ้าคนนี้ดูไม่มีความสามารถพอที่จะปกป้องเจ้าเลย เดี๋ยวข้าจะเป็นคนปกป้องเจ้าเอง เสี่ยกงซี ข้าเคยพูดกับเจ้าหลายครั้งแล้วใช่ไหม เออ ก็ข้าเคยบอกว่าจะปกป้องเจ้าไว้นี่ แต่ข้าจะปกป้องเจ้าได้ยังไงในเมื่อข้าไม่มีที่พัก เอ๊ะ ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าสหายของเจ้าจะมีความสามารถพอที่จะปกป้องเจ้าได้แค่ไหน ตอนนี้แอดอยากจะบอกว่าได้ดำน้ำไปเยอะขออภัยด้วยนะ ก็จบแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับ